ข้อคิด จากวันครู ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันที่ สิบหก มกราคม ทางราชการกำหนดให้เป็นวันครู เป็นวันที่ศิษยานุศิษย์จัดงานเพื่อน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของครู ซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ควรยกย่องและเทิดทูนอย่างยิ่ง เพราะครู เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้และอบรมสั่งสอนให้ศิษย์ทุกคนเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติ ครูที่มีอยู่ในโลกนี้ นักปราชญ์ท่านแบ่งไว้เป็นสามชั้นนะครับ คือ หนึ่ง ครูประจำบ้านได้แก่พ่อแม่ ซึ่งถือว่าเป็นบูรพาจารย์ คืออาจารย์หรือครูคนแรกของลูกที่สอนให้เราพูด ยืน เดิน นั่ง นอน เป็นต้น สอง ครูประจำโรงเรียน ได้แก่ครูอาจารย์ที่สอนศิลปวิทยาให้แก่ลูกศิษย์อย่าง สิ้นเชิง โดยไม่ปิดบังอำพราง ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ทั้งฝึกฝนแนะนำให้เป็นคนดีและยกย่องให้ปรากฏในหมู่คณะ ตลอดจนสร้างเครื่องคุ้มภัยให้ทุกสารทิศ คือฝึกสอนให้รู้จักเลี้ยงตัวรักษาตนให้ดำเนินไปด้วยดีนั่นเอง สาม ครูประจำโลกได้แก่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นครูทั้งของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นพระบรมครูที่ทรงแนะนำสัตว์โลกทั้งปวง ให้พ้นจากทุกข์และให้มีสันติสุขภายในใจ คือสะอาดสว่างสงบ ครูอาจารย์นั้นเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของศิษย์ทีเดียว จึงต้องเป็นไปได้ทั้งเยี่ยง เป็นไปได้ทั้งอย่าง หรือเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ของศิษย์ได้ ถ้าครูอาจารย์มีข้อที่น่ารังเกียจ โดยเฉพาะครูประจำโรงเรียน ก็จะทำให้ศิษย์พูดถึงหรือประกาศคุณงามความดีของครู ได้ไม่เต็มปากไม่เต็มคำ ก่อให้เกิดความกระอักกระอ่วนในจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสถึงครูที่ควรไหว้หรือควรสักการะบูชาไว้เจ็ดประเภทด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ครูที่ทำตัวให้ศิษย์รักเรียกว่าปิโย สอง ครูหนักแน่นในจริยาเรียกว่าคารุ สาม ครูพัฒนาความรู้เรียกว่าภาวะนิโย สี่ ครูสู้อุตสาห์สอนศิษย์ตนเรียกว่าวัตตา ห้า ครูอดทนต่อคำหยาบคายเรียกว่าวัจนคโม หก ครูขยายคำลึกซึ้ง เรียกว่าคัมภีรังกะถังกตา และเจ็ดครูไม่ดึงศิษย์ไปในทางเสีย เรียกว่าโนจักฐานีนิโยชนี ดังนั้น เมื่อวันครูเวียนมาจบ ครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นศิษย์มีครู ก็ควรน้อมนำรำลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้น และบูชาท่านด้วยอมิสบูชา หรือวัตถุสิ่งของตามสมควร และปฏิบัติบูชา คือด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านอย่างเคร่งครัด ด้วยกตัญญูกตเวที ก็จะเป็นความดี เป็นสิริมงคลแก่เราผู้เป็นศิษย์ และเป็นการประกาศเกียรติคุณของครูได้อีกทางหนึ่ง